สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทยนะครับอาจจะเป็นข่าวสั้นเนาะข่าวสั้นจูนะครับผมเรียกว่ารายงานแบบข่าวสั้นจูกันเลยทีเดียวนั่นเองครับข่าวหน้าหนึ่งบอลไทยในห้วงเวลานี้ในวันนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยข่าวแรกนะครับสุพนัทนะครับผมก็ออกเดินทางไปเลสเตอร์นะครับก็วอนแฟนบอลนั่นเองนะครับก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะนะครับผมแต่พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองทำให้เต็มที่นั่นเองนั่นเองครับผมก็ทางด้าน เนวินก็เผยคุณเนวินก็เผยถึงสุพนัทว่านะครับก่อนไปเลสเตอร์ว่าชี้เรื่องสัญญานะครับสัญญาที่จะ ลุ้นกับเลสเตอร์อยู่นั่นเองนะครับว่าจะได้เซ็นไม่เซ็นหรือไม่อะไรเงี้ยก็ต้องไปทดสอบฝีเท้าก่อน นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับอืมโอเคข่าวต่อมานะครับ บี จี ก็ได้คว้าเฟรดดี้อัลวาเรสนะครับผม มาเสริมแดนกลางเป็นที่เรียบร้อยเพื่อไล่ล่าแชมป์นะครับโอ้ตัวบึก แน่นเลยทีเดียวนะครับเป็นการเสริมแดนกลางนะของ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ทางด้านของเฟรดดี้อัลวาเรสนั้นก็เป็นกองกลางตัวรุกของทีมชาติ คอสตาริกาวัย ยี่สิบแปด ปีนั่นเอง ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะข่าวต่อมาครับผม ก็เป็นในส่วนของอ่าเทพอ่าแข้งเทพแบงคอกครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็คว้าตัวนะครับเป็นการย้ายตัวมาเช่นกันในเป็นรายแรกของทีมแบงคอกเลยทีเดียวนั่นเองนะครับคว้าบุญทวีเสริมแนวรับนั่นเองนะครับสำหรับ True Bangkok United นั่นเองนะครับในฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มขึ้นนี้นั่นเองครับ ข่าวต่อมาครับผม ในส่วนของลิขสิทธิ์เนาะลิขสิทธิ์นะครับ ไทยลีกนะครับก็เหลือ ห้าสิบบาทเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบล้านบาท ห้าสิบล้านบาทครับเออลิขสิทธิ์ไทยตอนนี้ตอนแรกมันขึ้นไปเท่าไหร่นะ หมื่น หมื่นล้านหรือเปล่าหรือว่าเท่าไหร่วะจำไม่ผิดพันล้านหรือหมื่นล้านผมจำไม่ผิดตอนนี้เหลือเพียงห้าสิบล้านบาทใช่ไหม ก็คือก็มีทางประชุมกับทางด้านสมาคมก็ประชุมกับทางด้าน สโมสรต่างๆนะครับหารือกันนั่นเองนะครับในเรื่องของการ ประชุม ก็บอกว่าลิขสิทธิ์ของไทยลีกเนี่ยเหลือห้าสิบล้านเนี่ยก็สโมสรก็ มีข้อเสนอนะครับก็แยกไทยลีกหนึ่งหารายได้เองนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับหาจากสปอนเซอร์หาจากการทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่เนาะเออนะมันมีวิธีการทำไม่งั้นอะ ลิขสิทธิ์เหลือห้าสิบบาทอะขายให้พวก มีมีแบ่งขายลิขสิทธิ์ ให้พวกยูทูบเบอร์ไหมแบบว่า ขายไฮไลท์ให้ยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยเออเออผมจะซื้ออยู่นะซื้อเอามาลงช่องผมอะ ได้ไหมเออมันก็เป็นรายได้เสริมแหละของของสมาคมอย่างหนึ่งนะ เออที่จริงอะ ผมเมื่อก่อนเมื่อก่อนเอ่อไทยลีก ไทยลีกเป็นของลิขสิทธิ์ของ True Bangkok ผมเคยส่งเมลไปไปหา True Bangkok นะว่า ผมซื้อไฮไลท์ มาเป็นนัดๆได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยคือซื้อจะซื้อแบ่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเจ้าหน้าที่ทรูที่เขาดูแลเรื่องเรื่องสิเขาบอกว่าให้ไปติดต่อสมาคมเองเออก็ไป direct โดยตรงอะไรเงี้ย ที่จริง สมาคมนะน่าจะขายลิขสิทธิ์ให้พวกยูทูบเบอร์ได้นะแบบว่ากดซื้อไฮไลท์อะไรเงี้ยเออคอนเทนต์อะไรเงี้ยเอามาลงช่องเงี้ยเออนะครับผมจะเอามาลงช่องภาคบอกได้เลยผมนี่ ตัดต่อนี่นะ ตัดต่อนี่แบบทำ story นะ บอกได้เลย ผมทำนี่แบบว่ายอดวิวทะลุทะลุทะลุเป็นแสนอะหลักแสนได้ตลอดนะครับผมถ้าผมทำไฮไลท์คือผมจะทำ story ดีไงเออทำไฮไลท์ทำแบบว่าภาพสวยๆอะไรเงี้ยเออมีศิลปะในการทำอะไรเงี้ยเออไม่อยากจะอวดขี้หอมนะว่าผมตัดต่อเป็น เอ็ม วี เป็นมิวสิกวิดีโอเป็นอะไรนะ เอ็ม วี Story อะไรอย่างเงี้ยใช้ภาพ slow อะไรอย่างเงี้ยผมทำได้ดีนะเออผมไม่อยากจะอวดขี้หอมนะเมื่อก่อนนี่ผมลงเยอะนะไอ้พวกไฮไลท์การลงนู่นนี่นั่นแต่ผมจะมีศิลปะในการตัดต่ออยู่โอ้ยอดวิวนี่ขึ้นหลักสองแสน แสนสองแสนตลอดเลยนะครับแต่ตอนนี้เอาลงไม่ได้เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ครับผมลบไปหมดละเสียดายนะครับ เออเสียดายก็คือไม่มีลิขสิทธิ์นั่นแหละที่จริงถ้าขายลิขสิทธิ์ไฮไลท์ต่างๆให้กับ พวกยูทูบเบอร์นะผมคนแรกเนี่ยผมจะติดต่อซื้อเลยนะครับเออนั่นเองนะครับก็น่าจะ ตอนนี้โอ้โหมันลดหวบเลยนะลิขสิทธิ์ของไทยลีกเนี่ยนะครับเออประมาณนั้นนั่นเอง อ่ะข่าวต่อมาครับท่านผู้ชมครับในเรื่องอันนี้ก็ควันหลงในเรื่องของ เอ่อ พลุแฟร์ในนัดที่เราแพ้เกาหลีใต้ในฟุตบอลเยาวชน ยู สิบเจ็ด ปีนะครับสมาคมก็ยื่นแจ้งความเอาผิดทางด้านพลุแฟร์ของเอ่อ เอ่อ ในส่วนของแฟนบอลฝั่งอุลตรัสเอาอัลตราชสอะไรเนาะเป็นฝั่งอุลตรานั่นเองครับ เอ่อในส่วนของ อ่า หานะครับตามคนที่จุดพลุนะครับ อ๋อจุดจุดพลุในศึกอาเซียนขอไปอันนี้จุดพลุในศึกอาเซียนนะบอก ในศึกอาเซียนโอ้แต่พาดหัวข่าวน่าจะผิดอะแต่รูปนี้น่าจะเป็น ยู สิบเจ็ด นะเออ ยู สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เออนั่นเองนะครับก็ เอ่อก็ต้องบอกว่ามันมันจะมี มัน มันเทาๆอ่ะท่านผู้ชมก็คือว่าเอาเอาง่ายๆ เอ เอฟ ซี ไม่ให้จุดพลุแฟร์ เอ่อแล้วก็ เอ่อในเอเชียเขาไม่ให้ทำเออในเอเชียในบางประเทศเนาะเขาไม่ให้ทำเนาะโดยเฉพาะ เอ เอฟ ซี เขาไม่ให้จุดพลุแฟร์เราก็ทำตามกฎแค่นั้นเองแต่อย่างลีกถ้าเราไปอ้างอิงลีกยุโรปมันก็เอ่อไอพวก หรือว่าลีกอเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยอิตาลี ไอพวกเซอร์เบียไอพวกไอยุโรปตะวันออกไอพวกอะไรนะบุนเดสนี่ผมไม่แน่ใจนะ มันมันอาจจะมีลีก นั่นน่ะ มันก็มีจุดอันนั้นเขาไม่รู้ดิอันนั้นอันนั้นเขาเขาจุดได้ เขาเขาจุดได้อาจจะไม่มีกฎหรือว่ามาไอก็แล้วแต่แต่ที่อังกฤษจุดไม่ได้นะ ที่อังกฤษจุดมึงโดนมึงโดนแบนเลยนะเออนะครับ เอางี้ดีกว่าเมื่อมันมีกฎแต่ละที่ไม่เหมือนกันก็เคารพกฎแค่นั้นเองเออนะครับแต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยแม่งยุโรปเขาก็จุดกันนี่ว่าทำไมเราจุดไม่ได้ก็ที่นี่เขาห้ามไง เออประเด็นก็คือที่นี่เขาห้ามไงคือกฎ เอ เอฟ ซี เขาห้ามไงไม่งั้นโดนปรับโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันอันตรายอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณอยากจุดจริงๆอ่ะคุณซื้อตั๋วบินไปยุโรป อ่าไปลีกที่เขาจุดอ่ะไอ้ลีกอิตาลีก็ได้อ่ะลีกอิตาลีเหมือนจะจุดกันบ้าระห่ำเหมือนกัน <laughs> เอออย่างนั้นอ่ะเออก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็เคารพกฎตรงไหนก็ ที่ไหนไม่ให้จุดเราก็ไม่จุดเออที่ถ้าเป็นลีกอื่นลีกไหนที่เขาให้จุดก็ไม่จุดแต่ลีกเอเชียนี่ไม่ได้จุดแน่นอนนะครับหรือว่าลีก อ่า อย่างญี่ปุ่นเราไม่เห็นเลยใช่ไหมครับเออมันอาจจะเป็นอันตรายนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะเออก็ ก็เขาไม่ให้จุดก็อย่าไปจุดนั่นเอง แค่นั้นแหละนะครับเคารพกฎแค่นั้นแหละนะครับผมเหมือนอารมณ์ว่าเขา เขาห้ามให้ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟุตบาทอ่ะ เออเออห้ามไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขับขึ้นฟุตบาทมึงก็อย่าเสือกไปขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟุตบาทสิเขามึงก็เคารพกฎถนนก็มีแต่ตอนตอนนี้ใครขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟุตบาทแม่งโดนปรับ สองพัน สองพัน แล้วก็ไม่พอ ถ้าไม่มีตังจ่ายโดนยึด ซึ่งมันควรจะเข้มงวดอย่างเงี้ยนานแล้วนะครับผมแม่งอันตรายต่อคนเดิน เดินอะไรนะ เดินที่ฟุตบาทอ่ะเออเดินไปเดินมามันไม่ค่อยเคารพกฎกันไงแหกกฎกันไง วันนั้นผมเดินฟุตบาทอยู่ดีแม่งไอ้รถมอไซค์มันขับแบบว่าเออมันบิดเร็วด้วยนะ พุ่งพุ่งมาแม่งเฉียวผมบิดนิดเดียวอ่ะ จะชนเกือบชนผมอ่ะอยู่บนฟุตบาทด้วยนะแม่งโคตรเหี้ยเลยขับรถโคตรเหี้ยเลยนะครับไม่เคารพกฎนั่นแหละนะครับผมอันตรายซึ่งมันมีข่าวมาแล้วว่าตอนตอนนั้นมีคนมีรถมอไซค์อ่ะขึ้นวิ่งขึ้นฟุตบาทแล้วชนชนคนฟุตบาทเออคนคนที่เดินฟุตบาทอ่ะเออนั่น มีกฎก็ต้องเคารพกฎแค่นั้นแหละนะครับอันนี้ผมอ้างอิงประเด็นว่า เออตรงไหนเขาห้ามก็อย่าไปทำแค่นั้นเองเพราะว่าส่วนรวมเขาไม่ยอมรับไงเออส่วนรวมของสังคมนั้นๆไม่ยอมอีกสังคมนึงอาจจะยอมรับก็ได้เออมึงมึงไปนั่นดิ อเมริกาใต้อ่ะแต่แต่มึงต้องเสี่ยงภัยหน่อยนะเออนะอเมริกาใต้ที่บอกว่าแม่งจุดกันระห่ำนู่นนี่นั่นอ่ะอันนั้นก็ต้องเสี่ยงภัยกันหน่อยเออนะครับนั่นนะเออไปในที่ที่เขาให้ทำอ่ะแต่เขาส่วนคนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นเขาไม่ให้ทำก็อย่าไปทำแค่นั้นแหละนะครับ common sense ง่ายๆเลยนะครับผม เอ่อข่าวต่อมาครับอ่าในส่วนของ เอ่ออะไรวะ อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการย้ายทีมเช่นกันครับซบ ทีมน้องใหม่ บี จี ปทุมนะครับก็ปล่อยกนกพล ปุษปาคมนะครับยืมตัวไปยังนครปฐมยูไนเต็ด นครปฐมก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานั่นเองนะครับผมอืมนั่นเองก็มีการโยกย้ายในห้วงเวลานี้เนาะ แล้วก็ข่าวต่อมาอันนี้ก็เป็นในส่วนของ น่าจะเป็นฉลามหนุ่มนะครับหรือว่าเป็น ตัวเยาวชนของทางด้าน ทางด้านของฉลามชนนั่นเองครับก็ขุมกำลังแห่งอนาคตนะครับก็ฉลามชนก็ประกาศต่อสัญญาระยะยาวให้กับทางด้านยศกรบุรพานั่นเองนะครับเป็นดาวรุ่งเนาะกองหน้าดาวรุ่งนั่นเอง ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย รูสูงเท่าไหร่วะเนี่ยเออนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะปั้น เป็นอนาคตของสโมสรแล้วก็ทีมชาติในอนาคตต่อไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันนั่นเองนะครับผมในส่วนของการต่อสัญญา วัยรุ่นชลบุรีอืม อ่ะข่าวต่อมาอันนี้ลุงออสบิ๊กออส ดับเครื่องชนนะครับผมแฉมีคนแทรกแซงวงการบอลไทยยืนอ่ายันยังไม่ติดไม่ตัดสินใจอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะครับผม อ่าก็ อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้คือบิ๊กออสมา มาดับเครื่องชนอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเลือกนายกสมาคมใหม่ผมก็อยากจะเลือกคนใหม่เหมือนกันนะเออนะอัน ถ้านาตุ๊ก เสนอชื่อมาเป็นนายกสมาคมอันนี้ผมก็เลือกนะผมเลือกนาตุ๊กนะ เอออยากให้อยากให้มาลองมาลองทำดูเนาะเออคนที่มีความรู้ในเรื่องของฟุตบอลอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าเข้าใจเรื่องฟุตบอลหน่อยนั่นเองก็เปลี่ยนมือบ้างเนาะเอออย่าไปยึดติดกับตำแหน่ง นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอืม อ่ะข่าวต่อมาอันนี้ก็ผลพวงนะครับพระอาทิตย์เผยสาเหตุยังไม่แบนแฟนบอลกลุ่มปัญหาเข้าสนามหวัง เอ เอฟ ซี ลงโทษไม่หนัก ไอรู้สึกว่า ไอฟุตบอลชายหาดตอนนั้นชิงแชมป์เอเชียฟุตบอลชายหาดโดนปรับไป สองจุดสี่ ล้านป่ะ โอ้แต่แต่ถ้าเป็นฟุตบอลเด็กนี่น่าจะโดนหนักอยู่มั้งเนี่ย <laughs> เออเสียเงินเนี่ยเนี่ยอย่างที่ไม่น่าเสียท่านผู้ชมก็คือว่าเมื่อกฎเขาห้ามก็อย่าไปทำแค่นั้นแหละ ผลเสียก็คือ เอ่อเราโดนแบนเราโดนเอ่อเราโดนปรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วในอนาคตข้างหน้าเขา เอ เอฟ ซี อาจจะไม่ให้โอกาสในการเราเป็นเจ้าภาพอีกก็ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้าเราทำตัวอย่างเงี้ยเออนะครับในการที่แบบว่าเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมันก็น่าเสียดายนะโอ้เราอุตส่าห์จัด เราอยากให้จัด ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียหรือว่า ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในบ้านเราหรือว่าแม้แต่ ถ้าชุดใหญ่เฮ้ยชุดใหญ่นี่แม่งมันต้องลงทุนเยอะเหมือนกันนะ ชุดใหญ่ Asian Cup เนี่ยโอ้โหมันก็ต้องอันนี้มันต้องอลังการอยู่หน่อยนั่นเองนะครับเจ้าภาพก็ต้องมี สนามเยอะหน่อยแล้วก็ความจุความปลอดภัยอะไรอีกเนาะอืมนั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับเรื่องของ เอ เอฟ ซี ว่าจะปรับเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่ะข่าวสุดท้ายอ่าของคลิปนี้นะครับก็ส่งท้ายหน่อยในเรื่องของสุภโชคนะครับก็ลุ้นนำทัพซัปโปโรดวลแข่งกับโกเบ ทางด้านอิเนสตาก็จะอำลาหนึ่งกรกฎาคมนี้แล้วนั่นเองครับโอ้โหมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวมาปลดเกษียณมารับเงินชิวๆเนาะในส่วนของอิเนสตานะก็ big name อ่ะเออ big name ระดับโลกเนาะนั่นเองนะครับในส่วนของ ซัปโปโรกับ ทางด้านของวิสโกเบที่จะดวลแข่งกันนี้ก็เดี๋ยวช่อง สามสิบหก พี พี ที วี นะครับถ่ายทอดสดนะครับวันเสาร์มั้งเออหน้าที่สิบเก้าวันเสาร์หนึ่งกรกฎาคมถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับก็รอดูแล้วก็จะเป็นนัดอำลาของอันเดรสอิเนสตาอาจจะไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวละอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคครับข่าวสั้นจู ของวงการบอลไทยเรามีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะโอเคครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ